ข้อมูลลับแฉต้นตอที่มาของคลิปคดีผู้กำกับโจ้กรณีคลิปฉาวของผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์และพวกที่ได้รีดเงินสองล้านบาทจากผู้ต้องหาใช้ถุงคลุมหัวทำให้ผู้ต้องหาคือนายจิรพงษ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเสียชีวิตจนกลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมไทยและกลายเป็นข่าวฉาวข่าวใหญ่สะเทือนวงการสีกากีจากการสอบสวนพบว่าคลิปที่มีการเผยแพร่อยู่ในขณะนี้มีบุคคลนิรนามส่งให้กับทนายความเบื้องต้นมีรายงานข่าวว่าเป็นตำรวจภายในสภ.เมืองนครสวรรค์ที่มีผู้บังคับบัญชาการอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ดูแลและไม่ใช่อดีตตำรวจเจ็ดนายที่ถูกออกหมายจับอีกทั้งตำรวจนิรนามรายนี้ยังเป็นตำรวจชุดเก่าที่เคยปฏิบัติงานด้านยาเสพติดแต่กลับถูกพันตำรวจเอกธิติสรรค์หรือผู้กำกับโจ้ยกเลิกชุดทำงานเก่าและแต่งตั้งชุดทำงานใหม่เข้ามาแทนส่วนการที่คลิปดังกล่าวปรากฏออกสู่สังคมสืบเนื่องจากตำรวจนิรนามรายนี้ได้กู้ข้อมูลกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุกลับมาได้หลังจากก่อนหน้านี้ถูกลบไปแล้วอย่างไรก็ตามการอุ้มรีดรุมทำร้ายผู้ต้องหาจนเสียชีวิตในวันนั้นมีรายงานว่าไม่ได้มีการพูดถึงเงินจำนวนสองล้านบาทแต่เป็นการสอบถามถึงข้อมูลยาเสพติดที่มีการซุกซ่อนอยู่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ